สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นค่ะ
คุณครูกุ๊กไก่ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตถอดแมสค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นั้นนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
ว้าว
ไปกันเลยค่ะ
เด็กๆเต้นออกกำลังกายตามคุณครูได้เลยนะคะ
ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือวางบนหัว เอามือจับหัวไหล่ เอามือจับหัวใจ แล้วก้มไปจับขา ยืนกลางมือทั้งสองแล้วค่อยเอาสองมือปิดตา อย่ามัวอายเลยนะนะ เธอมาทำด้วยกัน เอามือจับแขน เอามือจับหน้าผาก เอามือจับปาก แล้ววางมือที่ท้อง เอามือจับหู จับคิ้วจับแก้มและคอ หากใครทำเราเนาะขอให้มีร่างกายแข็งแรง ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือจับก้น เอามือจับหัวเข่า จับจมูกของเรา แล้วหันมาใส่เอว ชูมือข้างซ้ายแล้วชูมือข้างขวาอย่างเร็ว ร่างกายเหล่านี้ต้องดูแลให้ดีให้ดี ยิ้มสักหน่อยทำใจให้ชื่นบาน มาสร้างความสุขกันทุกทุกวัน หัวเราะสักหน่อยสนุกด้วยกัน ทั้งเธอและฉันร่วมร้องเพลงและตบมื
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆได้ออกกำลังกายกันไปแล้ว แต่เด็กๆทราบไหมคะว่า เพลงที่เราเต้นออกกำลังกายกันนั้น เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ร่างกายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ร่างกายของเรามีส่วนประกอบหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเก่งจังตัวเรา ผมเรามีไว้ผูก จมูกเรามีไว้ดม สองตาเอาไว้ดูชม เคี้ยวขนมด้วยฟันนี่เอง ขาเราเอาไว้เดิน สองหูเพลินเอาไว้ฟังเพลง ปากหัดกิน ดูดพูดจนเก่ง สองมือละเลง กำ จับ นับ เล่น ขยำ ปั้น ฉีกแปะวาด หนูซน หนูเล่น หนูเก่ง ตบมือให้ตัวเอง หนูเก่งจังเลย
นิทานจบลงไปแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าร่างกายของเรามีอวัยวะหลายอย่างเลยค่ะ
ว้าว
เช่น ตา หู จมูก ปาก แขน และขานั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูกุ๊กไก่พาน้องมะขามและน้องน้อยนามาด้วยค่ะ แต่ว่าเอ๊ะคุณครูเฟิร์นคะครูกุ๊กไก่จะรู้ได้ยังไง ว่าน้องมะขามกับน้องน้อยนาใครเป็นเด็กผู้หญิง และใครเป็นเด็กผู้ชายล่ะคะ
น้องมะขามจะผมสั้นนะคะ ส่วนน้องน้อยหน่าจะผมยาวค่ะ
เราทำความรู้จักระหว่างเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายกันไปแล้วค่ะ แต่ว่าน้องมะขามกับน้องน้อยหน่ายังไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยค่ะ เอ๊ะคุณครูจะให้เด็กๆช่วยคุณครูแต่งตัวให้น้องมะขามกับน้องน้อยหน่าหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
น้องมะขามเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ
เด็กผู้ชายค่ะ
ถูกต้องค่ะ น้องมะขามเป็นเด็กผู้ชาย เพราะมีลักษณะผมสั้น เด็กผู้ชายต้องใส่กางเกงหรือกระโปรงนะ
กางเกงค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เด็กผู้ชายต้องใส่กางเกงค่ะ
เด็กผู้ชายต้องใส่กางเกงนะคะ แล้วก็มีเสื้อใส่ด้วยนะคะ
น้องน้อยหน่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายนะ
ผู้หญิงค่ะ
ถูกต้องค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงเพราะว่ามีผมยาวนั่นเองค่ะ แต่ว่าเอ๊ะน้องน้อยหน่าต้องใส่กางเกงหรือกระโปรงคะ
กระโปรงค่ะ
ถูกต้องค่ะ น้องน้อยหน่าต้องใส่กระโปรงนั่นเองค่ะ เรามีกระโปรงแล้ว เราต้องใส่เสื้อด้วยค่ะ
เด็กๆลองส่องกระจกดูลักษณะของตัวเองดูสิคะว่าเด็กๆเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงคะ เด็กผู้ชายจะใช้คำลงท้ายคำว่าครับ ส่วนเด็กผู้หญิงจะใช้คำลงท้ายคำว่าค่ะ เช่น คุณแม่ทำอะไรครับ คุณแม่ทำอะไรคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เป็นต้นค่ะ
เด็กๆได้รู้จักตนเองกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมอนเตสซอรี่มาฝากเด็กๆค่ะ ฝากให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ กิจกรรมของเรามีชื่อว่า ตักข้าวสารกันเถอะ การตักข้าวสารจะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือและตาของน้องนะคะ และยังสามารถให้เด็กช่วยเหลือตนเองในการตักข้าวทานได้ด้วยค่ะ กิจกรรมนี้เราใช้อวัยวะสองส่วนก็คือ ตากับมือนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ มีถ้วย2ใบค่ะ ใบที่1ใส่ข้าวสาร ส่วนใบที่2เป็นถ้วยเปล่าค่ะ และช้อน1คันนั่นเองค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เด็กๆนำช้อนขึ้นมาตักข้าวสาร แล้วใส่ลงในถ้วยเปล่าข้างๆได้เลยค่ะ เด็กๆตักไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มอีกถ้วยได้เลยค่ะ นอกจากเราจะได้ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือแล้ว เรายังได้ฝึกสมาธิของเราได้อีกด้วยนะคะ
ฝากผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ตอนที่เด็กๆทำกิจกรรม มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมในกลุ่ม LINE Brownie ของเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูกุ๊กไก่และคุณครูเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ล้างมือบ่อยๆ และสวมใส่แมสตลอดด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ